มันยังดิ
ออกมา
เดินนอต
ออกมา
เวสมานอตเวสมานอตเวสมานอตเวสมา
เดี๋ยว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 
เสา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 อีทมาเสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมา
หาโชว์หน่อยเราต้องวิ่งอะต้องเดิน
ห้าดิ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 มาเลยดิมาเลยนอตเวสนอตเวสไอ้เหี้ยห้าดิเองเอ็นเกตเดี๋ยวก็หายแล้วเดินมาเดินมาเดินมา นอตเวสมาเดินเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยมันยัง
เอาเริ่มมาเสีย
นอตเวสมานอตเวสมาไอเกตนอตไอเกตนอตดีบีในห้าสี่สองไอเกตนอตมาดีหน่อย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 เดินนอนมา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 นอตอีทนอตอีทเดินมาเลยเดินมาเลยนอตอีทมาช่วยกันดิช่วยกันดิลุนตาอะไรก็จ่ายดิช่วยกันนอตอีทขึ้นโชกมาขึ้นโชกมาขึ้นโชกมาโหหน้าโชกไว้โหหน้าโชกไว้
นะเดมอนเชนนะ
โหหน้าโชกไว้โหหน้าโชกโหหน้าโชกโหหน้าโชกไว้โหหน้าโชกไว้มันจะมีหนึ่งโหหน้าโชกไว้สเปซออกสเปซออกสเปซออกหน้าโชกสเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซสเปซหน่อยผมเฟกทีนึงผมเฟกทีนึงรอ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 โหก่อนโหก่อนโหก่อนรอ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 โหไว้โหไว้โหไว้รอรอรอ
ตีเราเลยตีเรา
รอเอ็นเกตเอ็นเกตหน้าชกในห้าสี่สามสองเอ็นเกตหน้าชกมาเอ็นเกตหน้าชกมา เสาอีไปเดินอีมาเดินอีมานอตอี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 ทางอีช่วยกันตีดีทางอีช่วยกันตีดียืนทำอะไรอ่ะยืนให้มันตีเล่นอ่ะเสาอีมาเสาอีมาข้างหน้ารอรับข้างหน่อยรับข้างหน้ารับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้าหน่อยเสาอีมาอย่าเดินถอยเร็วอย่าเดินถอยเร็วฮิวรับเพื่อนหน่อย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  เสาอีมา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  เสาอีมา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 เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาตีข้างในหน่อยพามันฮิวไม่ถึงมันจะตายห่าอยู่แล้วเสาอีมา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 รอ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 เอ็นเกตเอ็นเกตเอ็นเกตน็อตในห้าสี่สามเกตน็อตมาชาโลมาชาโลมาชาโลมา เสาอีไปเดินอีไปเดินอีไปเดินอีมาเดินอี
เดมอนเรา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 
เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาสเปซหน่อยผมทางอยู่ให้ทางอีอ่ะ
ผมเดมอนข้างหลังแล้วนะ
ฮิวรับไม่จูเดิน
คนเดมอนข้างหน้า
มา
ลบ
เดินอีมาลงทางอีลงเท้ามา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 รอรอรอตีตีตีนอกตีนอกทางเวสระวังทางอีระวังทางอีรับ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 ลงเท้ามา ฝ่ายนี้เอออะไรวะลงเท้ามาเดินอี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 มาเนี่ยเดินอีมาเนี่ยเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมารอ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 โฮโฮโฮตรงนี้ไว้โฮตรงนี้ไว้รอรอรอเดินเวสมาเดินเวสมาเดินเวสเดินเวสมาเดินเวสมาเดินเวสมาชาโลนอตเวสในห้าอย่าง
เดมอนที่หกวิ
เหมือนกัน
อย่างอย่าง
เหมือน
อย่างอย่างเดินเวสมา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 ชาโลเวสในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลเวสมาชาโลเวสมาชาโลเวสมา เดินเวสมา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 มันโคตรน้อยเลยฮิวรับกันฮิวรับฮิวรับฮิวรับเรื่อยๆสเปซออกแล้ว สเปซออกสเปซออกนอนเวสมาสเปซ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 ไว้สเปซไว้มาฮิวรับนอตเวสแบ็คไลน์ทางนั้นรับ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 นอตเวสมาผมงานจูให้แล้วนอตเวสมาสเปซออกอย่าถอยไกลอย่าถอยไกลอย่าถอยไกลรอรอรอเดินอีมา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 เอ็นเกตอีในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตอีมาดรอปดรอปดรอ สเปซออกสเปซออกสเปซไว้สเปซไว้อย่าถอยนะอย่าถอยอย่าถอยเดินเวสมาเดินเวสมาตีหน่อยมันจะตายแล้วนอตเวสมานอตเวสมานอตเวสมา นอตเวสมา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 สเปซออกสเปซออกสเปซออกนอตเวสนอตนอตเวสนอตเวสนอตเวสสเปซออกสเปซออกสเปซโฮไว้โฮไว้โฮไว้ โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนรอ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 สเปซสเปซหน่อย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 เดี๋ยวผมรอเคาน์เตอร์ทีเดียวโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนสเปซไว้เดินกิฟมาเดินกิฟมาเดินกิฟมามันจะหมดแล้วเดินกิฟมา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 ชาโลซาเวสในห้าสี่สามสองชาโลซาเวสมาสองตัวสองตัวสองตัว เดินกิฟมาสเปซไว้สเปซไว้
อยู่น็อตอยู่น็อตอยู่น็อต
คิว ดับเบิลยู หน่อย คิว ดับเบิลยู หน่อยข้างในน่ะแทงตัวเดียวนอตอี
รีบแล้วรีบแล้วเขาเรียกรีบเขาเรียกรีบ
นอตอีมา นอตอีมา
รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว
ไล่ข้ามันไล่ข้ามัน
เรียมอีก
ไล่ค่ายหมดไล่ค่ายหมดไล่ค่ายหมด
คุณชีพ